เที่ยวรอบโลก checklist ซีซั่นนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองไทย สัมผัสความงดงามของธรรมชาติในภาคใต้บ้านเรา เราจะไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา และภูเก็ต ตามพลอยไป checklist กันเลย โหยวิวที่นี่สวยมากเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศสบายๆในเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ เราล่องเรือมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว แต่ว่าวิวที่นี่สวยมากๆนะคะ เป็นการมาสุราษฎร์ธานีครั้งแรกนะคะ ซึ่งเราไม่คิดว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน เขื่อนเชี่ยวหลานจะสวยขนาดนี้ แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นแบบกุ้ยหลินเมืองไทยนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นแบบบรรยากาศเป็นภูเขาขนาบผ้าใช่ไหมแล้วก็เขาจะมีจุดไฮไลท์ให้เราอ่ะได้ไปแบบยืนถ่ายรูปแล้วเขาจะจอดเรือไว้ตรงนั้นเนี่ยสวยมาก
ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าหินสามเกลอนะคะ แล้วก็ถ้าด้านซ้ายเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นรูปของอินเดียนแดงด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม โอเคกล้องผมครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เรือจอดอยู่นิ่งๆนะคะ เพราะว่าเราแล่นมาตลอดนี่ก็เป็นจุดที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ
แป๊บนึงนะครับโอเคหนึ่งสองสาม
อันนั้นคือแพแพที่เขานอนแพเหรอคะ อีลีนมาลาสวัสดีค่ะ ห้องพักของที่นี่นะคะน่ารักมากเลยค่ะ คือเป็นแพเนาะแต่ว่าสามารถมองเห็นปลาได้ด้วยคือ อันนี้คือเตียงนอน แล้วก็ตอนเช้าเช้าหรือกลางคืนอะไรแบบเนี้ยก็เราก็มองเห็นด้านใต้นะคะ ถ้าบางช่วงที่น้ำใสมากๆก็จะมองเห็นปลาเลย ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะน้ำมันจะใสวันนี้ แต่ว่าเมื่อคืนอะฝนตกนะคะ ก็เลยจะเป็นสีแบบนี้แต่ แต่ก็น่ารักมากเลย แล้วก็ถ้ามาห้าคนเนี่ยได้ทั้งหลังเลยนะ อย่างที่บอกนะคะ พอออกมาจากห้องพักปุ๊บเนี่ย เป็นเรือคายักเลยค่ะ บ๊ายบาย ถึงเวลาที่เราจะไปพายเรือแคนูแล้วนะคะ ก็ อันนี้เราอยู่ที่เขาศกเนาะอุทยานเขาศกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เนี่ยมันมีหลายแบบมากเลย เป็นแคมปิ้งหรือว่าจะพายเรือแคนูบางคนก็จะไปล่องแพนะคะ ค่ะเรือแคนูเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีคนช่วยพายเป็นไกด์นำทางด้วย
ครับผม ครับผม
ไกด์มาจากไหนคะ
ไกด์นี่คือคนในชุมชน
อ๋อเป็นคนในชุมชน
ครับผมซึ่งทางรีสอร์ททางบ้านพักเนี่ยจะไม่สร้างเรือแคนู
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ากระจายงานให้กับท้องถิ่น เราผ่านการอบรมในเรื่องของ ซี คิว ของอุทยานของหน่วยงานปภอะไรต่าง
อันนี้มันก็จะมีไฮไลท์เป็นหน้าผา
ๆครับผม
เราจะเห็นหน้าผา
ครับ แล้วก็ฝูงลิงพวกงูต่างๆ งูเห่าแต่ว่า
งูเห่า
ก็เรียกปล้องทองนะผมผมให้ความรู้
ป้อง
ปล้องทอง
ปล้องทอง มันจะลอยมาตางตรงในน้ำหรือมันจะอยู่
จะอยู่บนจะพักอยู่บนต้นไม้นะต้นไม้ตามลำน้ำหรือนะมันจะนอนแต่ว่าไกด์ก็ต้องโชว์อยู่แล้วล่ะครับผม
ไกด์จะ
เพราะว่าเขาจะหารายได้กับงูกับลิงโอเคนะ
ดูลิง
monkey นี่สิบบาท snake นี่ยี่สิบอืมไกด์ก็ไปช้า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 ครับ
พี่หมองค่ะ พี่หมองจะให้ไกด์เท่าไหร่คะถ้าเจองูค่ะ งูป้องทองอะค่ะ
ตัวหนึ่งร้อย
เดี๋ยวดูนะพี่หมองจะเสียกี่ร้อย แล้วว่าไม่ได้เจอตัวเดียวอะ
จะเป็นครอบครัวนี่แย่เลยนะ
จินตนาการตอนแรกนึกว่าจะต้องพายเองซะแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามีพี่ที่มาช่วยพายให้นะคะ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาชื่ออะไรคะพี่คะ
พี่ไข่ครับ น้ำพอดีเลยครับพอทำทำดีเลยครับ
บอกว่าเราสามารถที่จะดูงูดูลิงได้ใช่ไหมคะพี่งูมันตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ ประมาณ เท่าแขนได้ครับ
เท่าแขน
ฮะ
งูตัวไม่ใหญ่เท่าแขน
ฮะ ไม่ใหญ่ พื้นที่กระแสน้ำแบบค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เวลาเรานั่งเราก็จะรู้สึกแบบมันกรึ๊บกรึ๊บกรึ๊บแบบนี้สวัสดีค่ะข้างหน้า ฮัลโหล อุ้ยมีน้องๆว่ายน้ำด้วย คือนอกจากลิงแล้วเนี่ยที่เราอยากเจอคืองูค่ะ <laughs> เพราะเขาบอกว่าเจองูแล้วจะเจอเนื้อคู่
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
มันปีกิ่งมันแข็งอ่ะ
วันโมวันโม โอ้
action เออ
โอ้ยมัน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 
เออเย็นค่ะเย็นค่ะ
เอาไอ้หนูอย่าฉี่ไอ้หนูอย่าเพิ่งฉี่
เดี๋ยวอย่าฉี่ อย่าเพิ่งฉี่ มีคนฉี่แถวนี้เหรอ ตรงนั้นเหมือนเขาจะเจออะไรค่ะ แล้วเขากวักมือเรียกเราด้วยนะคะ อะไรอะ ว้า งู ไหนอะไหนอะเอ้ยอย่าพึ่ง ไหนอะ ไหนอะ
โอ้อยู่บนหัวเลย
ตรงนั้นค่ะ เอ้ยเขามีสองตัว สามตัวอยู่ โอ้โหนี่เขาเป็นดงเลยนี่ เนี่ยค่ะอยู่ข้างบนตรงนั้นอีกหนึ่งตัว มีงูเหลือมด้วยเหรอ งูเหลือมอ่ะพี่
ใช่อยู่ด้านบน ใกล้กับงูตัวที่นอน
พี่คะแล้วมันเคยมีงูตกใส่ไหมคะ
มันเฉพาะตัวเล็กๆก็มีเหมือนกัน
แล้วแล้วทำไงคะถ้างูตกใส่เรือ
ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวมันออกเอง
โอ้ งูตกใส่อาจจะเจอเนื้อคู่ ปกติฝันเห็นงูจะเจอเนื้อคู่ แต่ที่นี่บอกว่างูตกใส่อาจจะเจอนะจ๊ะ
แต่ไพ่ก็สนุกเนอะ
นี่ถึงครึ่งทางยังคะ
ใกล้แล้ว
ชาวเยอรมันเนี่ยก็มาเดินป่าในอุทยานแล้วก็มาพายเรือแคนูนะคะ แต่ว่า ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาได้ก็มาช่วยพี่ๆเขาเพราะว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของอาชีพในท้องถิ่นด้วย ซึ่งปกติเนี่ยอาชีพหลักของเขาก็คือตัดยางนะคะ แต่ว่าพอมีนักท่องเที่ยวมาพี่เขาก็จะมาพายเรือแคนูแบบนี้เนี่ยแหละค่ะโอ้โหแล้วก็นี่นะคะ มีรีสอร์ทตลอดสองข้างทางเลยอ่ะโอ้โหธรรมชาติมากเลยอ่ะ
เอาผัวกูคืน
บ๊ายบาย
โอเค แล้วขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกลับไปรีสอร์ทก่อนนะคะ ไป ไปคันนี้เลยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ กับการได้มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสวยๆแบบนี้ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ ไลน์ แอด Checklist Travel คราวนี้เรามากันที่จังหวัดพังงากันบ้าง พักกันที่โรงแรมบางสักวิลเลจรีสอร์ทเขาหลัก ภายในโรงแรมร่มรื่นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญห้องพักก็ใหญ่มากๆด้วยค่ะ โรงแรมของเราคืนนี้ค่ะ บางสักวิลเลจนะคะ โอ้โห ห้องใหญ่มาก ทีเด็ดของเขาคือห้องน้ำค่ะ อาตามมาดูเลย อันนี้ก็เป็นห้องนะคะ คืออันนี้เป็นเตียงนอน แล้วก็นี่ก็สามารถที่จะนอนนั่งเล่นก็ได้ นอนอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่เรากรี๊ดมากเลยนะคะ คือนี่ค่ะ นี่คืออ่างจากุซี่สามารถที่จะลงไปได้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแยก มี shower แยก เวลาปิดประตู เวลาอาบน้ำก็ ก็ปิดอย่างนี้ มันก็จะใสๆหน่อย นอนห้องนี้แล้วแถมแมวด้วยเหรอะคะ แมวไปไหนอะมาได้ไงไม่รู้อะเปิดประตูทิ้งไว้แป๊บเดียวแมวเข้ามาด้วยอะ แมวแมว ว้า ท่าทางเขาจะมีความสุขนะเนี่ยโอ้น้ำทะเลสวยจัง เรามาที่เกาะไข่ในก่อน ไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ก็เกาะไข่ในอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงา แต่ว่าเรามาจากภูเก็ต เพราะว่าถ้ามาจากภูเก็ตมันจะใกล้กว่า วันนี้ไปทั้งไข่ในไข่นอกแล้วก็ไข่นุ้ย กินข้าวกันก่อน โอ้แดดเปรี้ยงเลยเที่ยงหลังจากที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยประมาณตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหมทำให้ทะเลของที่เนี่ยมันฟื้นฟูแล้วก็มีความสมบูรณ์มากกว่าเดิมอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาบอกว่ามันจะมีแบบปลานีโม่ค่ะแล้วก็มีปลาเสือที่อยู่รอบๆตรงนี้ แล้วคือน้ำที่นี่ใสมาก ดูสิไม่มีใครจริงๆมีแต่พวกเราที่มาเนี่ย นอกนั้นไม่มีใครเลยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป snorkeling กันที่เกาะไข่ใน เราก็เช่าอันนี้เนี่ยเป็นฟินที่ไม่ได้รวมอยู่กับเรือนะคะ คือเราจะต้องไปเช่าที่ท่าเรือ เขาก็ให้เช่าฟินหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าถ้าใครที่ตั้งใจจะมา snorkeling ดำน้ำมีอุปกรณ์ของตัวเอง ก็มาได้ แต่ว่าที่นี่เนี่ยได้แค่ snorkeling นะ บริเวณแถวเนี้ยก็จะคือเป็นดำน้ำตื้น ถ้าจะดำน้ำลึกเนี่ยต้องไปเกาะราชา โอเค ตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว เอาตรงนี้เลยเหรอ
ปลาสีน้ำเงินปลานกแก้วค่ะ
เออปกติแล้วอย่างนี้นี่ถือถือว่าทรัพยากรสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันไม่มีไม่มีแถวนี้เหรอคะ
ก่อนหน้านี้คือตรงนี้อะค่ะพี่เขาจะเป็นสถานที่จอดเรือแล้วเขาจะไม่ให้โยนสมอเพื่ออนุรักษ์ปะการังอะค่ะพี่
อ่าฮะ
ใช่แล้วตรงนี้จุดเนี้ยค่ะ คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไม่ลง
อืม
ไม่ลงมา snorkeling กัน แล้วก็ก็เลยยังยังคงแบบสมบูรณ์อยู่ค่ะ
เออฮะเพราะว่าออกมาแป๊บเดียวเนี่ยไม่กี่เมตรเองอะ
ใช่นิดเดียว
มันก็เห็นแบบปะการังแล้วก็แบบมีรังของปลานีโม่มีปลาเยอะมาก
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะคือ
ถือว่ามันสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มาก ตรงนี้ถือว่าสวยเลยค่ะพี่
ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ก็คือเกาะไข่ในเดี๋ยวเราจะไปเกาะอื่นๆกันต่อนะคะมีไข่นอกกับไข่นุ้ยด้วยนะคะไปเดี๋ยวไปไข่นอกกันบ้างนะคะไป สวยสวยสวย ตอนนี้เรามาถึงเกาะไข่นุ้ยแล้วนะคะเขาบอกว่าไข่นุ้ยคือไข่ เล็กๆเหรอ มันมันเป็นเกาะแค่นี้เองอ่ะก็คือ หาดคือนะตอนนี้มันขึ้นไปแล้วใช่ไหมก็เลยไม่มีหาดแต่ถ้าน้ำลงเราก็จะเห็นหาดนะคะแล้วข้างบนเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านอาหารเป็นสไตล์บูติกน่ารักน่ารักมีร้านเดียวเลยทั้งเกาะมีแค่นี้
มีแค่นี้ครับผม
เรียกว่าไข่นุ้ยเป็นเกาะส่วนตัวนะคะก็คือเขาค่อนข้าง private นิดนึงคือจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยได้แค่สี่สิบคนเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นมากกว่านั้นก็เกินจำนวนนะคะ
พังครับร้านจะพังครับ
ร้านจะพัง
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ ไลน์ แอด Checklist Travel จังหวัดภูเก็ต จังหวัดที่เป็น destination ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เราไปเดินเล่นกันที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตกันนะคะ เราอยู่กันที่ย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสเนาะบ้านที่นี่นะเขาสร้างนะตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างบ้านสูงเนี่ยเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเขาก็เลยต้องการให้เหมือนแบบว่าระบายอากาศ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นตะเกียงอยู่เลยนะคะ แล้วก็เรายังเห็นลักษณะของบ้านเก่าๆเนี่ยที่เขายังคงไว้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไปเป็นโรงแรมบ้างนะคะ ก็สวยงามมากถ้ามาภูเก็ตเนี่ยก็ต้องมาย่านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเขาจะมีจุดถ่ายรูปเฉพาะด้วยนะคะ ย่านนี้น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไอ สี่สิบหก O Town นะคะ เป็นรหัสที่เขาจะรู้ว่าเออแต่ละบ้านเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นบ้านเก่าที่ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยอยู่ต่อเนื่องมาเนี่ยห้าชั่วอายุคนแล้วนะคะ ตอนนี้คือบ้านขุนนิเทศจีนารักษ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเขาบอกว่าข้างในเนี่ยจะมี ชาแล้วก็ขนมของภูเก็ตด้วยนะคะ ที่เป็นขนมท้องถิ่นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นไงบ้าง
เราจะมีขนมทานแบบขนมสดนะคะ สีแดงคือขนมอังกูของพื้นบ้านคนภูเก็ตนะคะ ที่ใช้ภาษาฮกเกี้ยนเรียกนะคะ อังกูความหมายก็คือขอให้ท่านมีอายุยืนและมีโชคดีหรือโชคลาภนั่นเองอ่ะเพราะว่าอังกูหมายถึงเต่าอายุยืนนะคะ สีแดงสีแห่งความเป็นมงคล และอีกอันนึงนะคะเป็นข้าวเหนียวหีบ ข้าวเหนียวหีบส่วนมากเราใช้ในงานมงคลต่างๆเลยนะคะ ความหมายก็คือเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นนะคะ
นี่คือกุ้นเต๋โกยถูกเนาะถูกต้องเป็นเมนูขนมของชาวภูเก็ตนะคะเขาก็จะทานกันยามเช้ากับยามบ่ายนะคะ ในบ้านหลังนี้ค่ะน่ารักมากๆก็คือว่าเป็นบ้านที่ ตระกูลนะคะจีนารักษ์เนี่ยเขาก็ยังอยู่กันนะคะแต่ว่าเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะนี่อยู่มาห้าชั่วอายุคนแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นเมนูที่น่ารักก็คือว่าของที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะไม่ใช้พลาสติกเขาก็จะใช้เป็นใบตองเนี่ยแล้วถ้าเรากินไม่หมดนะคะเราก็ห่อใบตองกลับไปบ้านได้นะคะและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการโชว์คือจะมีนางฟ้ากู่เจิ้งนะคะจะมาเล่นดนตรีจีนให้ฟังแล้วพอทานอาหารทานขนมกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการฝึกเขียนพู่กันจีนด้วยก็สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสเนาะเรื่องราวของแบบวิถีชีวิตของชาวภูเก็ตที่ยังคงรักษาความเป็นอดีตอยู่เนี่ยมาได้นะคะที่บ้านหลังนี้เลยเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่านั่งทานขนมในบ้านของแบบคนรู้จักอะไรแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตามแผนที่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปไทยหัวมิวเซียม ป่ะ เดินไปน่าจะสองร้อยเมตร
พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว อดีตเคยเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ต และปัจจุบันก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ลูกหลานชาวจีนฮกเกี้ยน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อรวบรวมความเป็นมาของภูเก็ตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ อาคารพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ผ่านการบูรณะให้มีสภาพความสมบูรณ์และสวยงาม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ภายในมีห้องเรียนภาษาจีน และด้านล่างก็มีการจัดนิทรรศการมากมาย ทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของชาวจีนฮกเกี้ยนที่เดินทางมายังภูเก็ต วิถีชีวิตประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และความสัมพันธ์ของชาวจีนและชาวภูเก็ต
บ้านของโอทาวของภูเก็ตนะคะ เขาจะใช้วิธีการแบ่งพื้นที่ดินนะสมัยก่อนน่ะใช้คำว่าหงอคาขี่ก็คือการให้ผู้ชายเนี่ยเดินห้าก้าวแล้วก็จะแบ่งเป็นที่ดินของแต่ละบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองสังเกตดูค่ะว่าถ้าเราเดินเนี่ย แต่ละล็อกบ้านแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีความกว้างอ่ะประมาณห้าก้าวแต่ถ้าบางบ้านเนี่ยอาจจะได้แบบสี่ก้าวครึ่งเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยอาจจะตัวเล็กขาสั้นก็เลยจะแบ่งพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลองวัดดูอันนี้น่าจะเยอะหน่อย อย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าก้าวจริงๆด้วยแต่คนเมื่อกี้น่าจะตัวใหญ่
Oh, when the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down that chimney.
การชมบ้านเมืองเก่าชิโนโปรตุกีสนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินไปยังถนนถลาง ถนนกระบี่ ถนนดีบุก ถนนเยาวราช และก็ซอยโรมานี เนื่องจากว่าเป็นย่านที่มีบ้านเรือนแบบชิโนโปรตุกีสอยู่หนาแน่น เราสามารถเดินชม ถ่ายรูป และช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน มีร้านค้า ร้านอาหารมากมายในย่านนี้ ช่วยเพิ่มสีสันให้ย่านเมืองเก่ามีชีวิตชีวาค่ะ และเราก็ยังสามารถชมวิถีชีวิตของชาวเมืองภูเก็ตกันได้ถึงในบ้านเลยนะคะ
Johnny wants a pair of skates, Susie wants
นี่คืออาหารเย็นของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เขามาเป็นปิ่นโตเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าปิ่นโตมีอะไรบ้างนะคะ แกะปิ่นโตยังไง <laughs> โอ้เฮ้ยนี่สวยน่ารักดูดีจังเลย
เขาเรียกเถาสีเถา
สีอ๋อเขาเรียกปิ่นโตสี่เถา <laughs> มีแกงปลาถ้ำต้มเคี่ยมปลาเค็มอืมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะมีไก่บ้านมะพร้าวคั่วด้วยนะคะ นี่เราก็มาเป็นอ้าวทำไมแกะไม่ได้ <laughs> มาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราจะกินข้าวนะคะปริงน่ารักมากเลย กินไม่หมดนี่เอาปิ่นโตกลับบ้านได้ปะคะ <laughs> ในที่สุดหมี่ฮกเกี้ยนก็มาแล้วนะคะโอ้หน้าตาดีจังเลย อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อย การมาเที่ยวเมืองไทยช่วงนี้มีข้อดีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ คือนักท่องเที่ยวไม่เยอะมาก ทำให้เรามีเวลาดื่มด่ำกับความสวยงามในประเทศไทย รวมทั้งธรรมชาติในท้องทะเลของเราก็สวยและสมบูรณ์มาก ๆ นี่ก็คือการ checklist ของเราในจังหวัดสุราษฎร์ พังงา และภูเก็ตค่ะ แล้วมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะ ๆ นะคะ